กราบสวัสดีท่านผู้ชมบ้าน
ครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้พวกผมตั้มอีกครั้ง
ครับ และผมแบงค์กาจูเฮ้กูจ๋าเฮ้เกมจ๋าเฮ้ถูกแล้ว <laughs> วันนี้ผมกับแบงค์นะครับจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนที่เหมาะสำหรับการเล่น
ถูกแล้ว
ROV 90 เฟรม แล้วก็ 120 เฟรม
ครับ
มีท่านผู้ชมทางบ้านครับทักมาหา ว่ามากินเหล้าด้วยกันไหม
พี่เข้ามาดูหน่อย <laughs> เอา
มีน้องๆเนี่ยนะครับชอบทักเข้ามาบอกว่าเฮ้ยพี่ตั้มรุ่นนี้ถ้าในอนาคต ROV มันเปิด 120 frame rate เล่น
ครับ
มันจะเล่นได้ไหม condition หลักๆของการเล่นเกม ROV ส่วนใหญ่ต้องการอะไรบ้างแบงค์1 CPU
ความ CPU ที่แรง
2 RAM สักเท่าไหร่ดี
แรมผมว่าสัก8 สวยเพราะว่ามันจะขับพวกแบบความลื่นความ
กำลังสวย
smooth ได้
แล้วก็จอเนี่ยจะต้องไม่
ภายในจอสำคัญ
90 ก็ต้อง 120
ใช่ครับถ้า60นี่คือยังไงอย่างนั้น
เปิดได้ก็ได้เท่านั้น
ถูกต้องครับ
นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยสมาร์ทโฟน Android ถ้าเกิดว่าเกินหมื่นขึ้นไปเนาะส่วนใหญ่ก็ 120 หรือ 90 ขึ้นแล้ว
90 ใช่ใช่ใช่
นะครับส่วนจะเป็น Panel IPS Panel AMOLED ได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่น
ครับ ถ้าสดชื่น
เอ้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับแจ้งไว้ก่อนว่าผมกับแบงค์เกมจ๋าเล่นหรือว่า
หมกล็อก
test กันเนี่ยเราต้องไป hack มันนิดนึง
ครับ
ตัวเต็มของ Android ที่จะเป็น 120 frame rate ยังไม่
ใช่
มาตอนไหนรู้ไหม
น่าจะอีกสัก 3-4 แผ่นอะแต่ว่าถ้าเกิดปล่อยตัวแอปพลิเคชันอย่างนี้มาแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะไม่นานน่าจะมีการแบบเพิ่มให้แน่นอน
ต้อง รอดูเริ่มจาก CPU ทางฝั่ง Snapdragon ก่อนแล้วกัน
ได้ครับผม
แนะนำขั้นต่ำสุดคือ Snapdragon 778G
5G
มีตัวไหนบ้างแบงค์ที่ใช้ 778G ที่เรานึกออก
ถ้าตัวที่ผมหยิบมาคือ vivo ครับ vivo V29 ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการ
ครับ
test เกมแบบ 90 เฟรม 120 เฟรมลงในช่องด้วย
ครับ
นะครับไปดูคลิปเกมจ๋าได้จริงๆมันก็ทำได้ดีนะครับเวลาที่เราไป
ครับ
hack มาแล้วก็เปิดเป็น 90 เฟรมก็เล่นได้ลื่นนะครับถึงแม้ว่าตัว frame rate มันเนี่ยจะไม่ได้เกาะแบบ 90 ตลอดเวลา
ประมาณ110ประมาณ110
แต่ว่าภาพที่มันแสดงผลเนี่ยเวลาที่มันเกิน 60 ไปแล้วเนี่ยสายตาเราจะเริ่มแยกไม่ออกแล้ว
แล้วประเด็นคือเราสามารถปรับกราฟิกเป็นแบบระดับกลางหรือว่าระดับสูงเล่นได้เลยไม่ต้องคอยปรับต่ำอยู่นะครับอันนี้ผมค่อนข้างที่จะโอเคมากๆกับSnapdragon
ถูกต้องครับ
778G
ครับ
ซึ่ง 778G เนี่ยใช้กันอย่างแพร่หลายมาก
ถูกต้อง
Nothing Phone 1 ก็ใช้ vivo V9 ก็ใช้อุ้ยมีหลายตัวเลย
ครับ มีอีกเยอะซัมซุงก็ใช้
เดี๋ยวขึ้น list มาให้ฝั่งนี้เปิดเพื่อนๆลองดูไว้แล้วกันนะครับว่ารุ่นไหนบ้างที่ใช้
ได้
778G นะอันนี้คือเราลองมาแล้วนะครับ
ครับ
90 เนี่ย 100% เลย แต่ถ้า 120 frame rate เนี่ยอาจจะต้องปรับกลางเอา CPU อีกตัวหนึ่งครับแบงค์ที่เป็นพี่น้องกันกับ 778G
ครับผม
นั่นก็คือ
782G ครับผม
ตัวนี้อยู่ในตัวไหนบ้าง
ตอนนี้จากที่เห็นนะมีตัวเดียวที่ใช้
ครับ
iQOO C7 5G นะครับก็ถ้าเอาแบบ
ครับ โอเค
60 เฟรมเฉยๆก่อนเนี่ยมันจะเป็นมือถือที่เล่น ROV ได้ลื่นมาก
ใช่ใช่
ภาพก็สวย
ครับ
นะครับแล้วก็เราลองไป hack มาเป็น 90 หรือ 120 เฟรมบอกเลยว่า frame rate นิ่ง
ครับ
กว่า 778 แต่นิดหน่อยมัน
มันเพิ่ม clock มานิดนึง
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็น 90 จริงๆเนี่ย frame rate มันก็จะเกาะอยู่ที่ 90 หน่อยหนึ่งนะครับมันก็จะมีแกว่งบ้าง 70 80 พวกนี้แต่ว่าถ้าเปิด 120 เนี่ยแนะนำว่าเปิดกลางเหมือนคุณตั้มว่าดีกว่าปรับให้มันเป็นกลางแล้วก็เล่นเป็นแบบ
ครับ
120 เฟรมจะเล่นได้ลื่นแล้วก็ได้อรรถรสที่ดีที่สุด
ดีกว่าอีก 2 ตัวครับ อันนี้ใกล้ๆกัน
ครับผม
Snapdragon 7 Gen 1 กับ
ครับผม
Snapdragon 7 Gen 2 ตัวนี้ถ้าเป็น 7 Gen 2เนี่ยผมว่าโอเคเลยกับการเล่น 120 นะครับปรับสูงเล่น
ใช่ครับ
120 ได้
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ควรปรับสูงมาก 7 Gen 1 7 Plus Gen 1 แล้วก็พวก 782 778G เงี้ยพวกนี้ใกล้กันหมดเลย
อืม ใช่ครับ
จะไปห่างอีกทีก็คือ 7 Gen 2 อ่ะอันนั้นจะห่างขึ้นไปเยอะ
ใช่ 7 Gen 2เนี่ยมันจะเทียบซีรีส์ได้กันเลยกับซีรีส์8
ประมาณ 888
เพราะว่าในการปรับตั้งค่าในแต่ละเกมนอกเหนือจาก ROV นะมันใกล้เคียงกันกับ 8 มากใช่ครับ
ครับ 7 Gen 2 ก็อยู่ใน Poco F5 เพิ่งออกเลย
F5 ตัวที่พี่แพมบอกอ้าวสุดยอดไปเลยครับพี่โอ้ร้อนจัดเลย
ครับก็เป็นว่าถ้าอยากจะเล่นแบบ ROV 120 frame rate ในซีรีส์ 7 แนะนำให้ปรับกลาง ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่น 90 ก็ปรับสูงเล่นได้
<laughs> ใช่
นะครับ อันนี้คือค่อนข้างจะแจ่มเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้น
อืม
เช่นพวก 765 ไม่แนะนำ680 695 ไม่แนะนำผมลองแล้วนะครับ
ครับ
เล่น 60 ฟินกว่า ส่วนอีกซีรีส์หนึ่งครับ อันนี้เปิดได้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ซีรีส์8
ใช่ ซีรีส์ 8 ถ้าให้สตาร์ทก็สตาร์ทตั้งแต่ 888 8 Gen 1 8 Plus Gen 1 แล้วก็
Gen 1ครับผม
8 Gen 2 นะครับพวกนี้ราคาส่วนใหญ่ก็
8 Gen 2 ใช่
20,000 up กันหมด ซึ่งก็เล่นได้สบาย
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่ามีข้อตินิดนึงนะครับ 8 Plus Gen 1 ที่บางตัวมันจะอยู่ในมือถือจอพับเล็กๆ
อืม
พวก flip ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะเล่นไม่ได้
ครับ
แม้กระทั่ง 8 Gen 2 เองเนี่ยแบงก์ก็ไม่สามารถจะเล่น 110 frame rate ได้นะ
ครับ
อันนี้คือผม hack นะครับ ไม่ได้แบบตัวเต็มมานะถ้าตัวเต็มอาจจะเล่นได้ก็ได้
อืม
เพราะว่าจอพวกนี้ส่วนใหญ่120หมด
แต่ว่ามือถือจอพับเนี่ยด้วยความที่เครื่องมันบางแล้วก็นวัตกรรมมันเยอะ
ครับ
มันทำให้แบบตัวเครื่องร้อนแล้วก็เวลาเล่นไปสักประมาณ 5-10 นาทีมัน
ครับ frame rate จะร่วงแล้ว
frame rate จะร่วงด้วย 120 เฟรมด้วยมันทำให้ร้อนขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละเขาออกแบบ
ก็อย่าไปพยายามเล่นมันแล้วกัน
มาเพื่อแบบพกพาง่ายๆมินิเนาะ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นสมาร์ทโฟนปกติ เช่นพวก Samsung Honor หรือจะเป็นแบบพวกอะไรเงี้ยที่เป็นแบบ Xiaomi อย่างเงี้ยที่เป็น 888 หรือ
อืม
8 Gen 1 หรือ 8 Gen 2 เนี่ยเล่นได้
ครับ
เปิดได้เลยนะครับ 888 เนี่ยอาจจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเล่นเนี่ยไม่ให้มันร้อนเกินไปหรือ frame rate drop เกินไป
ครับ
อาจจะปรับกราฟิกกลางให้มันคล้ายๆกับ 7 Gen 1 7 Gen 2 จะโอเคกว่าสำหรับการเล่น
ครับผม
90 หรือว่า 120 นะครับ
อืม
แต่ 8 Gen 1 8 Gen 2 เนี่ยคุณเปิดสุดเล่นได้เลย
ภาพคือลื่นเลย frame rate เนี่ยเกาะเลยนะ
ใช่ ยิ่ง 8 Gen 2 เนี่ยผมบอกเลยเกาะเลย
จากที่ไปดูแบบที่เรา test มาหลายรุ่นนะเกาะอยู่ที่แบบ120ยาวนานมาก 119 118พวกเนี้ย
ครับ แทบไม่ drop อ่ะผมให้แบบน้อยสุดเลยนะถ้าที่แบบเล่นมาแล้วบันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ยก็ประมาณ100
ใช่
นิดๆหรือไม่ก็แบบ110อ่ะแต่ยืนพื้นเลย110ถ้าเป็น 8 Gen 2 สบาย
ใช่
ถัดไปเป็นในฝั่งของ Dimensity ครับแบงค์
ครับผม
Dimensity เนี่ยเท่าที่เราลองเล่นมาขั้นต่ำสุดที่เราแนะนำคือ 1080 1080 กับ
ใช่ครับ
720 มันคือตัวเดียวกันนะครับนี่คือบาร์ที่ต่ำที่สุดแล้ว
ครับ ที่คิดว่าจะเล่นแบบ120ได้
คือถ้าเกิดเราไปใช้ตัวที่มันต่ำกว่านี้ครับแบงค์อย่าง 6020 อันนี้คือตัวใหม่เลย
ครับ อืม
6020 หรือว่าจะเป็นแบบพวก 900 800 Dimensity 800 เมื่อสมัยสัก 2-3 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับพวกนี้ไม่ไหว
ใช่ครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ย CPU มันค่อนข้างเก่าแล้วแล้วอีกอย่างคือมันไม่ได้เอามาใส่ในรุ่นใหม่ๆเลย
ใช่ ใช่
จะเน้นเป็นการแบบรีเลขเอาแล้วก็เอามาใส่รุ่นใหม่
พวกที่เป็นแบบ 700 800 หรือว่า 900 เนี่ยผมว่ามันเน้นประหยัดพลังงานมากกว่า
ถูกต้องครับ
นะครับการ์ดจอเนี่ยเขาไม่ค่อยแรง อันนี้ต้องบอกตรง CPU เนี่ยแรงพอแต่ว่าการ์ดจอไม่ได้แรงเท่านะครับ
ใช่ใช่
ถ้าเป็น Dimensity 1080 มีอยู่ในตัวไหนบ้างแบงค์
มีใน Redmi Note 12 Pro
ตัวนี้แบงค์ได้ทำรีวิวปะ
ตัวนี้น่าจะไม่ได้ทำผมทำตัวธรรมดา Note 12 5G เฉย
ถ้า 12 Pro เหมือนจะมีพี่แพม อีกแก๊งหนึ่งก็จะเป็น 1,200กับ
ๆครับ
1,200 plus หรือว่า 1,200 Ultra ตัวนี้เป็นไงบ้างแบงค์
Ultra อยู่ในตัวไหนอ่ะ
อยู่ใน Xiaomi 11T
โอ้
มึงกับกูอะนั่งรีวิวกันเลย
<laughs> จำได้เพราะว่าตอนนั้นเราต้องรีวิว Dimensity 1200 Ultra
ใช่
ใช่ มันคือตัวอดีตเคยท็อป
เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว
เมื่อวัน 2ปีใช่แล้วมันเป็น CPU ที่ทำได้หลายอย่างมาก ROV ก็เปิดได้สูงเล่นเกมดี
ครับ PUBG 90 ไอ้เหี้ย
PUBG 90 มาเลยนะ
ตอนนั้นคือว้าวมากเพราะว่าเปิดมาปุ๊บไม่ต้องลุ้น PUBG 90 แต่ว่าคลิปนี้เรามาคุย
ใช่
ROV กันไง
แต่ว่าในตอนนั้นรุ่นพี่มันเนี่ยยังปรับไม่ได้ไง
ใช่ตอนนั้น 1300 ยังปรับไม่ได้
มันคือความว้าว ถูกต้อง
1200 Ultra ปรับได้ เขาเรียกว่าอดีตเรือธงที่ยังแจ่มอยู่แม้ว่าจะผ่านมาหลายปี
อ่า ใช่
ประเด็นคือว่า 1,200 เนี่ยตอนนี้มีการรีใหม่เหมือนกัน
อืม
มีชื่อว่า 8050 เชี่ยแต่หมื่นต้นๆน่ะคุณปรับ
ครับ
ROV 120 เล่นได้แบบฟินๆ
ใช
คุณเล่น
่
PUBG 90 ได้แบบฟินๆ โดยที่ไม่ต้องแฮกด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าจะซื้อมาเล่นนะ คุณจัดได้เลย
อืม
1,200 8050 หรือว่า 8020 เหมือนตัวนี้ก็ได้
ครับ
ฟิน
เล่นเกมดีดีมากแล้วก็ปรับกราฟิกได้แบบสูงมาก ROV ก็เล่นได้ดีลื่น
ครับ เชี่ยโคตรตึง
หน้าจอก็ดีใช่ครับ
คือถ้าเป็น Dimensity ดูง่ายๆครับ เลข 80 เนี่ย คือซีรีส์ 8 เลย
ซีรีส์ 8ใช่
นะครับ แต่ว่า 8020 ก็เริ่มต้นของ 8 8050 ก็กลางๆของ
อ่า
8 นะครับ
ใช่
ก็เป็นซีรีส์ใหม่ที่เขาเซตมาให้นะ อีกตัวหนึ่งครับแบงค์ไอเนี้ยเป็นซีรีส์ 8,100 กับ 8,200 ละ อันนี้ผมชื่นชอบการส่วนตัว
ครับ เออ
มันจะมี 8,000 8,100 8,200 plus อะไรพวกเนี้ย
8,200 Ultra
เรียกว่าเป็นแก๊งซีรีส์ 8,000 แล้วกัน
ครับ
ตัวนี้จะอยู่ในสมาร์ทโฟนรุ่นไหนบ้าง
ถ้าเป็น 8100 หรือว่า 8100 เนี่ยอยู่ที่Mi 12T กับตัว Realme GT Neo 3
Realme 3 ตัว Mi 12T
ครับ
Realme GT Neo 3 ทั้ง
ครับ
2 ตัวนี้เนี่ยถือว่าออกมาแล้วสักพักหนึ่งใครอยากจะหามือ 2 หรือว่าจะหาเครื่องค้างสต็อกสักหมื่นนิดๆ บางตัวไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำอ่ะ
ครับ
จัดได้เลยนะครับ เล่น ROV 120 ได้แบบสบายๆ
ใช่ 8100 เนี่ยอีกตัวนึงที่ผมนึกได้นะ Poco X4 GT 8100 Ultra
เชี่ยโคตรดีดีจนกูกราบอ่ะดีจริง
โอ้โห เออ เล่นเกมดีมากแล้วก็โอ้โห smooth เลย
PUBG เปิด 90 ได้ แต่ว่าตัว 9,000 ซีรีส์เปิดไม่ได้
ยัง <laughs>
เหมือนตอนที่แบบ Dimensity 1,300 มาใหม่ๆอ่ะ
มี 11T กับ 11T Pro
Mi 11T Pro เปิด PUBG 90 ไม่ได้
แต่ 11T อ่ะเปิดได้
ใช่
อึ้งมาก
Dimensity ตัวรองอ่ะชอบรักกันกับ PUBG
เออ
ไม่รู้เป็นอะไร
นั่นสิ
ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปก็ Mi 13T
ครับ อ่า
ตัวนี้เล่นเกมดีปะ
Mi 13T ใน Dimensity 8200 เล่นเกมดีมาก
เออ
ภาพสวยมาก การ render ฉากพวกนี้ทำได้ดีเลย ถ้าเป็นในเกม ROV นะ จากที่ลองไปเล่นแบบ 90 มาเนี่ย ลื่น
ตึงเปรี้ย
ตึงเปรี้ยดิ smooth แล้วก็ frame rate เนี่ยเกาะ
บันทึกหน้าจอได้เกินด้วยมั้ง
บันทึกหน้าจอเนี่ยได้ 50 bitrate รอเอ้ย 90 เฟรม Full HD
โคตรตึง
ตึงมาก
คือคุณเอาไปทำคอนเทนต์ได้เลย
ใช่
สุดท้ายนะครับเป็นเรือธงของ Dimensity ก็จะเป็นแก๊ง 9,000 แล้วก็
9,000
9,200 9,200 plus
ใช่ครับ
มีตัวไหนบ้างที่ใช้พวกแก๊ง 9,000 แบงค์
ถ้าเป็น 9,000 เนี่ยคือ OnePlus Nord 3 ตอนนี้เปิดราคาจำได้เลย
อืม
19,000 แล้วก็ใช้
อืม
Dimensity 9,000 ด้วย เล่นเกมจริงๆเนี่ยดี
อืม
ภาพลื่น แต่ว่าเหมือน OnePlus กับ ROV เนี่ยมันจะมีปัญหากันอยู่เล็กน้อยช่วงต้นต้นเนาะตอนนี้นะ
ใช่ตอนนี้เหมือนเริ่มนิ่งแล้ว
เพราะผมจำได้ว่ามันมีปัญหาแค่เกม ROV เกมเดียว
ใช่เกมอื่นลิ่ง
นั่นน่ะสิ
อีกตัวหนึ่งที่แบบให้มาเป็น 9,200 Mi 13T Pro
ใช่
แบงค์ได้เล่นยังตัวนี้
เล่นแล้วลอง test แล้วโอ้สบายเลยลื่นมาก frame rate เกาะแล้วก็เล่นแบบเป็นชั่วโมงอ่ะไม่มีปัญหาเลยลองเปิดเป็น
เป็นไงบ้าง ลื่นปื๊ด อืม
90 เป็น 120 frame rate เกาะมากถ้าเอาในความรู้สึกที่เอาไปเทียบกับ
อืม
8 Gen 2 นะ ผมบอกเลยว่าความรู้สึกผมคนตัวนี้เนี่ยคือยังลื่นกว่าอีก
จริงเหรอวะ
จริง
เชี่ย8 Gen 2ยังสู้
อันนี้ในความรู้สึกผมนะ
9,200 ไม่ได้เหรอวะ
คือถ้า frame rate เอามาเทียบกันจริงๆเนี่ยมันอาจจะดูแบบคล้ายคลึงกัน
อืม
มากๆ แต่ในความรู้สึกคนเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่า Dimensity มันดู smooth มากกว่า
ครับอีก2เจ้าที่มีจำนวนประชากรน้อยแล้วกัน
ครับ
1ก็คือ Exynos Exynos มีรุ่นไหนบ้างที่แบงค์จะแนะนำ
S21 Ultra กับ S22 Ultra
พวกแก๊งนี้นะ
พวกแก๊งนี้เลยครับ
S21 Ultra S21 Plus S21 ธรรมดา S22 Ultra S22 Plus S22 ธรรมดา
S22 Plus ครับ
มีแค่6ตัว
ที่อยู่ใน Exynos
Exynos 2100 กับ
ครับ
Exynos 2200 ไม่รู้ว่า2ตัวนี้จะไปอยู่ตัวไหนบ้างแต่น่าจะมีอยู่แค่2ตัวนี้ที่จะเอา
2,200
RV 90 หรือว่า 120 frame rate อยู่
ครับ
คือ Exynos เนี่ยบอกตรงว่าไม่เก่งการเล่นเกมเลย <laughs> นะครับเก่งในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอซะมากกว่า
อืม
นะครับคือก็ต้องเข้าใจว่า position เป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็น
ครับ
CPU ที่เป็นไม่ใช่ค่ายหลัก Dimensity เนี่ยอย่างน้อยสุดก็มีประชากรที่ใช้เยอะกว่า
ใช่
แบบ 30-40% แต่ Exynos เนี่ยผมว่าสัก 10% ได้มั้งอาจจะน้อยกว่านั้นอีก
เออ เพราะว่าซัมซุงมันก็ย้ายมาอยู่มังกรแล้วเนาะ
แต่ว่าก็มีนะก็มีแบบพวกแก๊งแบบพวก FE
FE
พวกแก๊ง FE บางตัวหรือว่าจะเป็นแบบพวก A บางตัวช่วงนี้ที่แบบว่าไม่ได้ใช้
ครับ
Snapdragon อย่างเงี้ย
เริ่มกลับมาเป็น Exynos แล้ว
อันนี้ผมต้องบอกตรงนะครับว่าผมกับแบงค์ไม่ได้เชี่ยวชาญด้าน Exynos เท่าพี่แพม
ใช่
แล้วก็วันนี้พี่แพมก็ไม่อยู่ออฟฟิศ
ใช่
กูเลยไม่รู้จะถามใคร
ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน
ใช่ก็เอาเป็นว่าถ้าอยากจะเล่นเกมกับ Exynos เนี่ยไม่ค่อยแนะนำยกเว้น2 ซีรีส์นี้อีกตัวหนึ่งครับก็คือเป็นฝั่งของ
เดี๋ยว
iPhone เนี่ย iPhone กล่องอยู่นี่นะครับ
เย
iPhone Apple ที่จะเปิดได้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนี่เราไม่นับ
่
iPad นะ Apple ที่เปิดได้ก็จะมี Apple A15 A16 แล้วก็
A15 A16
A17 Pro นะครับมีทั้งหมด3ซีรีส์นี้ส่วนใหญ่ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ1
A17 Pro ครับ 13 Pro 13 Pro Max
2 3
14 Pro 14 Pro Max
4 5
15 Pro 15 Pro Max 6 รุ่น
6 มีทั้งหมด6 รุ่นถ้าพี่ลองเล่นมาตัวไหนลื่นสุด
ตอนไหนลื่นสุดอ่ะ 13 Pro Max ไป ผมแทงเลย
<laughs> 13 Pro กับ 13 Pro Max คือ2ตัวที่เล่น ROV 120 ได้ลื่นสุดแล้ว
ใช่ครับ
หาว่ากูโม้เหรอ
ไม่อวย พูดกันตรง
14 Pro Max คุณตัดทิ้งไปก่อนเลยที่นี่หนักสุดเลย
ๆ ใช่
14 Pro ก็อาจจะแบบดูดีขึ้นมานิดนึงแต่ก็หนักเหมือนกันแต่ 14 Pro Max นี่คือไม่ไหวเลยถ้าอยากจะเล่นฟินๆคือต้องปรับกลางหรือไม่ก็แบบปรับต่ำเล่นนะ
ใช่ แต่เหมือนเสียงแตกนะคือผมเนี่ยทำคลิปนี้ลงไป แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า เฮ้ยทำไม 14 Pro Max ผมมันเล่นลื่นกว่านี้นะพี่ อีกฝั่งนึงก็อยู่ เฮ้ย ของผมเหมือนในคลิปเลยครับพี่มันเกิดจากอะไรวะ
กูก็งงเหมือนกัน
ใช่
หรือแม้กระทั่งแบบ15 Pro Max ที่เรามีอยู่เงี้ยผมมีอยู่2เครื่อง
ครับ
ไอ้แบงค์เอาไปเล่นมาแบงค์บอกเฮ้ยแม่ง 110เกาะของผมไปเล่นแม่งเหลือ
ลื่น
56
35อะไรเงี้ย
เออ30ยังมีอะไรของกูเนี่ย
นั่นแหละสิ
คือซื้อมาพร้อมกันนะต่างกันแค่คนละสี
เออ
ไอ้ที่นี่เอาสีดำกลับบ้าน
ใช่
ผมเอาสีน้ำเงินกลับบ้านวันเดียวกันด้วยซอฟต์แวร์เดียวกันด้วย
ซอฟต์แวร์เดียวกันแรมรอมเหมือนกัน
เหมือนกัน 512เหมือนกันทุกอย่าง
เออ
เผลอๆกูว่าออกมาโรงงานเดียวกันเนี่ย
เผลอๆเนี่ยเครื่องนี้คลานตามกันมาเนี่ย
งงมากเลย
ผมเลยนิยามไว้ว่าชิปเราไม่เท่ากัน
เอาเป็นว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะ15กับ14ผมว่าไม่เท่า13 Pro Max ที่มัน optimize มาดีแล้วนี่คือทั้งหมดที่เราหามาทั้ง Snapdragon
Dimensity Exynos แล้วก็ Apple A17 Pro Bionic เล่นไม่ได้แล้ว Chaotic
เจอใหม่คลิปหน้านะครับอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วก็เกมทั้งหมดที่ผมพูดมาอย่างนี้ก็ไปดูได้ที่ช่องเกมจ๋า
ครับผมมีทุกรุ่นที่หยิบมาในวันนี้
ครับทดสอบจริงเรียวๆนะครับไม่ได้โม้ขึ้นมา
โม้ครับ
เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
สวัสดีครับ
อย่าลืมไปกดติดตามแบงค์ใน TikTok ด้วย
อ๋อใช่ใช่ผมจะได้ live stream ให้ทุกคนดูเป็นไงอันนี้ตัดเข้าไฮไลท์เลยนะ